สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้เยตะเห็นอะไรแปลกๆเยตะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นตรงนู้นไหม ดูมันเป็นอะไร สองทุ่มสองทุ่มสิบห้านี่เพื่อนๆแดดตะวันมันตกดินแต่ทำไมมันไปสะท้อนตรงนั้นความจริงมันเป็นเออ เป็นไอ้นั่นนะ ทางนี้มันกระแดงแต่มองไม่เห็นเพื่อนๆ ความจริงนะมันเป็นดินเปล่าๆนะเพื่อนๆแต่ทำไมมันแดงอย่างนั้นน่ะ เนาะเหมือนหลังคาบ้านเลยตอนแรกเยตามองออกมาจากบ้านน่ะ นี่ดูหลังคาบ้านนี้ก็เหมือนกันเยตาจะถ่ายให้ดูเนาะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะ ตอนแรกเยตาออกมาจากบ้านมองมาจากบ้านเฮ้ยหลังคาบ้านนี่ทำไมมันยาวไปถึงนู่นเลย ดูเนาะมันมันแดงยังไงไม่รู้อ่ะ ตรงนั้นมันเป็นดินนะเพื่อนๆมันเป็นดิน เปล่าๆที่เขาพรวนดินที่เขาจะปลูก หรือว่าทางนู้นมันเป็นดินหรือมันเป็นอะไรวะเพื่อนๆ มันมีอะไรไหม เยตาก็ลืมเดี๋ยววันหลังเยตาลองไปถ่ายดูนะ ไม่ใช่ดินหรอกมันเป็นข้าวสาลีทำไมมันแดงเยตาจะพาเพื่อนๆไปดูตะวัน ไปดูก่อน ว่ามัน นี่นี่ตอนนี้ดูมันก็สะท้อนมานะ เดี๋ยวมันจะลงก่อนเยตาพาเพื่อนๆไปดูก่อน สองทุ่ม สองทุ่มเอ่อสิบห้าเพื่อนๆเยตาออกมาจากบ้านพอพอดีเยตาเห็นมันแปลกๆเลยก็มามาถ่ายให้เพื่อนๆดู มันแดงมันแดงเจ็ดเลยอ่ะเพื่อนๆมันแปลกมากเลยนี่ตะวัน ตกดินสองทุ่มสิบห้าเพื่อนๆ ที่เยอรมันหาดูยาก ไม่ค่อยได้เห็นหรอกตะวันตกดินเพราะว่าเห็นไหมพวกฝรั่งเขาไปเที่ยวบ้านเราเขาชอบไปดูตะวันตกดิน เพราะว่าอากาศมันไม่ดีเนาะมันมันหาดูยากตะวันตกดินเนาะ นี่ นี่ตาไทยดูนิดนึงไหนๆเยตาออกมาถ่ายแล้วเยตาก็ถ่ายวิวให้ดูตอนสองทุ่มสิบห้าแล้วกันเนาะ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างงี้อีกแหละ <laughs> ถ่ายแล้วไงเพื่อนๆ คือถ่ายแล้วก็เป็นคลิปไปเลยเนาะ ตอนสองทุ่มสิบห้า เนาะ เนาะตรงนู้นน่ะที่เยตามองเห็นเยตาก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่ามันเป็นอะไรตรงนู้น ต้นนี้ของเยตาก็ดูดู ดูมันเป็น เนาะมันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นี่ แปลกเนาะ มัน เดี๋ยวไปดูอีก เดี๋ยววันหลังเยตาลองดูว่ามันเป็น มันเป็นดินหรือมันเป็น มันเป็นอะไรอะตรงนู้นที่แดงๆนะ ตอนแรกเยเยตานึกว่าหลังคาบ้านนี้ ว่าทำไมมันยาวโอ้ยไม่ใช่หรอกเพื่อนๆมันเป็น มันไม่ใช่ดินนะมันก็เป็นไร่ข้าวสาลีนะเพื่อนๆแต่ว่าตะวัน มันส่องไปมันไปเป็นสีแดงอย่างนั้นได้ยังไงความจริงมันไม่แดงอย่างนั้นเนาะ ดูสินั่น เหมือนหลังคาเลยนะนี่ตะวันมันเริ่มตกแล้วเยตาพาเพื่อนๆยืนดูอยู่ตรงนี้แหละคือดูว่ามันจะเป็นยังไงมันมืดไปแล้ว ทางโน้นก็มีเหมือนกันแหละแต่มันมองไม่เห็นหรอกเพื่อนๆแต่ยายตามองเห็น วันนี้ยายตาพาเพื่อนๆฟังเสียงนกเสียงกาแล้วกัน รอดูตะวันตกดิน กียายตารีบออกมาไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว เข้าไปดูเสื้อกันหนาว ดูไอ้เสานี่มันก็แดงๆนะเพื่อนๆไฟฟ้านะไอ้เสากังหันลมไฟฟ้านะเห็นไหม เออแปลกเนาะ ไม่เคยเห็นเลย เริ่มไปแล้วเพื่อนๆเริ่มลงไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆดูจนว่ามันมันตกลงดินแล้วก็ไปดูตรงนั้นว่ามันจะ มันจะไอ้นั่นไหม มันจะ เป็นแบบไหน มันจะแดงอยู่ไหม เนาะยายตาไม่เคยเห็นยายตาเห็นต้องรีบพาเพื่อนๆมาดูแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นเหมือนยายตาไหมโอ้ยมันยังโผล่ๆอยู่ ยังไม่มืดยังไม่มืด สงสัยเกือบจะ นี่แฟนยายตา <laughs> แฟนยายตาตัดนี่นี่นี่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆมันเริ่มออกดอกแล้วนี่ ยายตาว่ามันเป็นมันเป็นหญ้าแต่ยายตาเอาไว้เห็นไหมล่ะนี่มันก็ออกดอกมาสวยเห็นไหมล่ะนี่ เรื่องอะไรจะตัดทิ้งรอยมันออกดอกหมดก่อนเราก็ตัดทิ้งนี่นี่เห็นไหมล่ะ เออ <laughs> นี่แฟนยายตาตัด <laughs> ตัดหญ้าเอาไว้ให้ยายตาเดินถ่ายคลิป <laughs> เดี๋ยวเดินเดินเหยียบหญ้าไปเหยียบหญ้ามาเนาะยายตาก็เอาไว้ ตัดคลิปเอาไว้ถ่ายเดินถ่ายคลิปจะได้ไม่ต้องเหยียบหญ้านี่ดูองุ่นยายตายังไม่มีเวลามาทำเลย นี่ มีเพื่อนบางคนเขาคงไม่รู้มั้ง เขาเห็นไอ้ ไอ้ <coughs> อะไรนะเขาเห็นไอ้อะไร โบตันมันจะออกดอก เห็นเพื่อนบางคนเขาเห็นบอกว่าโอ้ยทางโน้นมันจะออกดอกแล้วมันมีหลายพันธุ์เพื่อนๆนี่เห็นไหม พันธุ์นี้มันออกก่อนเพื่อนเลยโบตันเนาะแต่นี่มันจะดอกสีแดงบานใหญ่ๆนี่นอันนี้ออกอันสุดท้ายโน่นนะโน่นออกอันที่สองนี่มันมีหลายพันธุ์นี่เยตาอย่างพันธุ์นี้นี่เยตาเอาพันธุ์อื่นมาผสมพันธุ์ที่พันธุ์ที่มันออกช้านี่เพิ่งเพิ่งปีที่แล้วมาใส่ไว้นี่ นี่มีอยู่สองสองต้นนั่นนะปีที่แล้วเยตามาผสมอันนี้มันจะออกก่อนใช่ไหมนั่นแหละ เนาะดูโบตันก็โบตันเยตา ภูมิใจเพื่อนๆ <laughs> เยตาเพิ่งปลูกได้สองปีเองโอ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะ เนาะแต่ก่อนเยตาไม่รู้เนาะพอเยตาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะทีนี้ก็เลยเอามาแบ่งเดี๋ยวปีนี้นะถ้าเยตาว่างเยตาก็จะแบ่งอีกแบ่งไปเรื่อยๆแบ่งไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก <laughs> เนาะก็มันสวยอ่ะดูดูอุ้ยเดี๋ยวดอกรอดูก่อนตอนมันออกดอกนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันสวยขนาดไหนเนาะ จะลงแล้ว นี่แฟนเยตา ตัดไว้ทางให้ยายตะเดิน อันนี้มันไม่ตายหมดหรอกเพื่อนๆนี่มัน ตายบางบางกิ่งบางกิ่งมันก็ยังอยู่ดีมันไม่ตายหมด เนาะ นี่นี่ด้านนี้เห็นไหมแฟนยายตะจะปลูกไว้ข้างกำแพงบ้านเพราะว่า ข้างกำแพงบ้านมันจะร้อนใช่ไหม แต่ว่าเพื่อนๆอันนี้ยายตะลองทดลองปลูกดูกีวีนี่มันจะเกิดมัน แถวเยอรมันมันจะ ปลูกไม่ได้เพื่อนๆมันหนาวเกิน มันปลูกได้แถวประเทศอิตาลีหรืออะไรโน้นทางโน้นเขาไม่หนาวเนาะแต่ทีนี้เออ อันนี้แค่ลองปลูกเฉยๆนะเพื่อนๆ เพิ่งปลูกได้สองปีหรือสามปีนี่แหละเมื่อปีที่แล้วเห็นมันออกดอกอยู่สองสามดอกแต่ไม่เห็นมีลูกเพราะว่า ยายตะก็ลองปลูกไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าเขาบอกว่ามันหนาวเกินมัน มันบางบางบางที่มันก็ปลูกได้เหมือนบ้านเราบางบางอย่างมันก็ปลูกได้เนาะแต่อันนี้แฟนยายตาเลยมาปลูกดูข้างกำแพงบ้านนะกลัว มันจะเกิดให้นะคอยดูนะมันเพิ่ง นานๆไปมันจะมีลูกให้ยายตากินไหมเนี่ยกีวีเนาะแต่อันเล็กนั่นเห็นไหมผสมพันธุ์โน้นพันธุ์นี้มาก็รสชาติเหมือนกีวีเลยกินได้อร่อยเหมือนกีวีเลยแล้วก็ไม่ต้องปอกเปลือกด้วยกินทั้งเปลือกเลยนี่ตัวเล็กนี่เนาะ ตัวใหญ่คอยดูก่อนเนาะ นั่น ตรงนี้ตรงนั้นมันเป็นเนินสูงนะมันตรงนั้นนะมันไม่เท่า มันมีรถผ่านมาเพื่อนๆใครว่าบ้านยายตาไม่มีรถเงียบนั่นรถผ่านมาแล้ว มันไม่เงียบเด้อ <laughs> เอ้ยดูหญ้าเพื่อนๆนี่ เห็นไหมตาทางที่เฟนยายตาถ่ายไม่ดูถ่ายไอ้ตัดตัด ตัดหญ้านะหญ้ามันสูงแล้วนะเพื่อนๆไกลว่าหญ้าไม่สูง เนาะไปดูกันข้างนอกดิ วันนี้ถ่ายบรรยากาศตอนทุ่มสิบห้ายี่สิบกว่าแล้วมั้งเพื่อนๆ ไปดูมันจะแดงอยู่เหมือนเดิมไหม วันนี้ ยายตาไม่ได้ตั้งใจหรอกพอดีตาเห็นยายตาไม่เคยเห็นเนาะว่าพอมองไปเฮ้ยทำไมหลังคาบ้านเขามันยาวไปถึงโน่นว่างี้ <laughs> บอกแฟนให้ดูแฟนก็บอกไปดูตะวันตกดินสิมันจะแดงว่าเงี้ยเนาะ นี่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 โบตันยายตา นี่ตรงโน้นก็มีคนละพันกัน เดี๋ยวมันออกดอกก่อนนี่ดอกไม้ทั้งนั้นแหละมีเพื่อนๆก็บอกให้ตัดหญ้ายายตาจะตัดได้ไงล่ะนี่ดอกไม้ดอกนี้บานก็สวยเพื่อนๆนี่เห็นไหมมันมันมี มันมีเม็ดแล้วมันก็โรมันก็ ร่วงมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ดอกนี้ที่ตาถ่ายให้เพื่อนๆดูวันนั้น ที่ร้านนั้นเห็นไหมเออนี่แหละ นี่นี่เดี๋ยวยายตาจะพาไปดูที่ยายตาเอาเอากิ่งมันมามาปลูกนะ ที่ยายตาว่ามีอยู่ห้าห้า ห้าต้นหรือหกต้นที่ยายตาเอากิ่งมันมาปลูกนี่นี่ นี่เห็นไหมโตแล้วเห็นไหมที่ยายตาเกือบสองพันที่ยายตาดูในกระถางไทยเพื่อนๆดูในกระถางวันวันนั้นที่ร้านขายดอกไม้นี่ยายตาเอากิ่งมาปลูกนี่กิ่งตัวนี้ยายตาปลูกได้สามปีนี้นี่นี่นี่ สวยไหมเห็นไหมล่ะ แล้วก็ยายตาไปปลูกด้านโน้น นู่นด้านโน้นไปโน้นไปโน้น หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นอยู่ทางโน้นยายตาไปปลูก มัน มันก็เริ่ม ออกดอกแล้วแหละทางโน้นนะแต่อันนี้อันนี้เห็นไหมดอกเต็มเลยเย้ เรื่องอะไรยายตาจะไปซื้อยายตารู้แล้วแหละ เนาะ <laughs> ประหยัดเงินดีกว่า เรื่องอะไรจะไปซื้อนี่อันนี้ก็ดอกนี่ดอกนี้หอมมากเลยอันนี้ก็ บานสีขาวแต่หอมหอมนี่เดี๋ยวให้มันบานก่อนยายตาจะพาไปโชว์อันนี้ก็ดอกไม้นี่ ดอกมะลิ มะลิบ้านเขาก็หอมเหมือนกัน นี่ เดี๋ยวทางนู้น มีแต่ดอกไม้ทั้งนั้นแหละเดี๋ยวยายตาจะพาไปดูนนก็ดอกไม้นู่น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 เดี๋ยวไปดูไอ้ตะวันตกดินก่อน มันจะสีแดงไหม ไหนเดี๋ยวยายตาเขาขึ้นก่อน นี่พรุ่งนี้พรุ่งนี้แฟนเขาจะพายายตา ไม่ใช่ขุดตรงนี้นะหน้าบ้านหน้าบ้านก็มีนี่มันไม่ค่อยออกดอกแล้วนี่เขาจะพายายตาไปขุดแล้วก็ไปปลูก หน้าบ้านข้างถนนนะเพื่อนๆนี่ หน้าบ้านนะ เห็นไหมเพื่อนๆมันไม่แดงแล้ว มันเป็นดินจริงๆแหละมันดำ เห็นไหมนนท์ นี่ตาพาไปดู นี่พาจะไปดูตรงที่ชัดๆก่อน นี่ตรงนี้เห็นไหม ต่างกันไหมเพื่อนๆเนาะ เมื่อกี้มันไม่ใช่ดำอย่างนี้มันแดงเหมือนหลังคาบ้านเลยหลังคาบ้านก็ไม่แดงแล้ว เนาะมันแปลกเนาะ วันนี้ทีนี้ยายตาไม่พูดหรอกให้เพื่อนๆฟังเสียง เสียงนกเด้อ ได้ยินเสียงนกไหมเพื่อนๆ จ้าแค่นี้แหละแค่นี้แหละเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอะไรหรอกวันนี้แค่ให้มาเพื่อนมาดูแดด มามาดูตะวันตกดินพามาดูตะวันตกดิน <laughs> คนแถวนี้แถวแถวนี้แถวแถวหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีใครเห็นหรอกมีเคียต้ากับบ้านข้างเคียงนั่นแหละที่มองเห็นตะวันตกดินเพราะว่ามันอยู่ตรงที่สูงหน่อยนะในหมู่บ้านก็เขาก็ มองไม่เห็นกันหรอกเพื่อนๆเออนั่นแหละจ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง